คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์หารือกรณีร้องเรียนของสมาพันธ์ชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งมีพลเอกดนัย มีชูเวทเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ได้มีการประชุมเพื่อพิจารณากรณีที่สมาพันธ์ชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ขอนำคณะกรรมการสมาพันธ์เข้าพบคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์เพื่อเสนอแนวทางการแก้ไขและพัฒนามันสำปะหลังอย่างยั่งยืน โดยที่ประชุมได้หารือและกำหนดให้เข้าพบในวันพุธที่ 14 มกราคม 2558 เพื่อหารือในประเด็นดังกล่าว นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้กำหนดหัวข้อหลักและหัวข้อรองของการพิจารณาศึกษาในภาพรวมของคณะกรรมาธิการ รวมถึงกำหนดประเด็นความร่วมมือกับต่างประเทศ ด้านการเกษตรที่ไทยต้องการพัฒนาเพิ่มเติม และกำหนดแนวทางการดำเนินงานอื่นๆ เพื่อเอื้อต่อการจัดการแก้ปัญหาด้านการเกษตรและสหกรณ์ อาทิ การเดินทางไปพบปะสนทนาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับแนวนโยบายที่สำคัญของภาคการเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งวางแนวทางการจัดสัมมนาของคณะกรรมาธิการ โดยในเบื้องต้นที่ประชุมได้กำหนดหัวข้อเกี่ยวกับสภาเกษตรกรแห่งชาติ และพระราชบัญญัติด้านการเกษตร ซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ